ผงซักฟอกฝาหน้า กับผงซักฟอกฝาบน สงสัยกันไหมคะว่าผงซักฟอกทั้งสองชนิดแตกต่างกันอย่างไร ถ้าใช้ผิดประเภทจะเป็นยังไงไหมนะ ผงซักฟอกที่เรานำมาทดลองในวันนี้เป็นผงซักฟอกยี่ห้อเดียวกัน แล้วก็รุ่นเดียวกันค่ะ เป็นรุ่นเปา Silver Nano Expert แต่จะแตกต่างกันที่ประเภทของการใช้ ด้านขวามือของท่านผู้ชมนะคะ จะเป็นการใช้สำหรับเครื่องซักผ้าฝาหน้า และด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นสำหรับเครื่องซักผ้าฝาบนค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ทดลองในวันนี้ เป็นอุปกรณ์ที่หาง่ายมาก และเชื่อว่าทุกบ้านต้องมี นั่นก็คือขวดน้ำนั่นเอง โดยขวดน้ำของเรานี้นะคะ ก็จะใส่น้ำในปริมาณที่เท่ากันคือ 1 ขีดล่าง และจะให้ขวดทางด้านขวามือของท่านผู้ชมนี้แทนฝาหน้า แล้วก็ขวดทางด้านซ้ายมือแทนฝาบนค่ะ โดยขั้นตอนแรกเราจะมาตักผงซักฟอกให้ได้ปริมาณที่เท่ากันก่อน โดยเริ่มจากผงซักฟอกฝาหน้า โดยเราจะตักให้เท่ากับปริมาณฝาขวดน้ำ ต่อมาเป็นฝาบน เมื่อได้ผงซักฟอกปริมาณที่เท่ากัน เราก็จะนำมาเทลงขวดทั้งสองขวด เริ่มจากฝาหน้าก่อน อันนี้ และฝาบน เมื่อผงซักฟอกทั้งสองชนิดนี้อยู่ในขวดน้ำทั้งสองขวดแล้ว ของฝาหน้าและฝาบน เราจะมาทำการเขย่าเพื่อดูฟองของผงซักฟอกทั้งสองกันค่ะ
เริ่มเลย
ด้านขวามือจะเป็นผงซักฟอกฝาหน้า และด้านซ้ายมือจะเป็นผงซักฟอกฝาบน จะสังเกตได้ว่าผงซักฟอกฝาหน้าจะมีฟองที่น้อยกว่าผงซักฟอกฝาบน ผงซักฟอกฝาบนมีฟองที่เยอะ เนื่องจากเครื่องซักผ้าฝาบนมีกำลังแรงซักที่น้อย ผงซักฟอกจึงถูกออกแบบมาให้มีฟองที่เยอะ ต่างกันกับผงซักฟอกฝาหน้า ที่มีจำนวนฟองน้อย เนื่องจากเครื่องซักผ้าฝาหน้ามีกำลังแรงซักที่มาก ผงซักฟอกฝาหน้าจึงถูกออกแบบมาให้มีฟองน้อย หากเรานำผงซักฟอกฝาบนไปใช้กับเครื่องซักผ้าฝาหน้า เวลาซักอาจทำให้มีฟองเยอะเกินไป และเครื่องอาจเกิด error ได้ขณะถ่ายน้ำค่ะ